นะคะ แบบนี้ค่ะ เขาจะมีกิ่งด้านข้างเยอะมากนะคะ ถ้าเราตัดเอาอ่า ต้นครึ่งหนึ่งออกเลยนะคะ ตรงส่วนยอดออกเขาก็จะแตกข้างเยอะนะคะทำให้เราได้กิ่งพันธุ์เยอะค่ะ เหมือนตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ได้หลายกิ่งนะคะ สำหรับวิธีการปักชำให้ได้ผลนะคะ เพราะว่ามี บางคนที่ทำการปักชำจิงจูฉ่ายแล้วไม่ค่อยได้ผล แล้วก็ มักจะทำให้ใบไหม้ตายในที่สุดนะคะ แล้วก็เขาสภาพในการที่เราเอาไปเสียบลงในดินเขาไม่ค่อยโตนะคะ แล้วก็แห้งไปเลย เดี๋ยวแนนจะให้ดูนะคะว่าแนนทำยังไงถึงได้ผลนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สำหรับวิธีการปักชำจิงจูฉ่ายของแนนนะคะ แนนจะให้เพื่อนๆดูนะคะนี่ อันนี้เป็นจิงจูฉ่ายที่แนนปักชำในน้ำนะคะ แนนตัดยอดนะคะ ตัดยอดแล้วก็มาปักชำจิงจูฉ่ายในน้ำก่อน